ปี 2026 เพิ่งจะก้าวเข้ามาไม่ได้ทันไรนะครับ แทนที่จะเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จทางอวกาศของมหาอำนาจอย่างจีน กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ต้องมานั่งกุมขมับกันตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวครับ เพราะเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานี่เอง ความใฝ่ฝันที่จะพาธงแดงไปปักเหนือกว่านาซาหรือจะไปท้าชนกับบริษัทเอกชนตัวตึงอย่าง SpaceX ของคุณอีลอน มัสก์นั้นกลับต้องมาสะดุดขาตัวเองล้มอย่างน่าตกใจ แถมไม่ได้ล้มแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ล้มถึง 2 ครั้งซ้อนในวันเดียวกันเลยทีเดียว ลองจินตนาการดูนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่ปีมานี้ จีนประกาศกร้าวว่าจะครองจักรวาลแต่พอเราดูสถิติแบบใจเย็นๆในฐานะผู้สังเกตการปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จีนเองก็ได้เจอเข้ากับความล้มเหลวไปแล้วถึง 4 ครั้ง และพอเปิดศักราชปี 2026 มาได้แค่ 2 สัปดาห์นิดๆก็เจอเข้าไปอีก 2 ดอกเน้นๆมันทำให้เกิดคำถามตัวโตขึ้นมาเลยนะครับว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเรื่องสุดวิสัยทางเทคโนโลยี หรือว่ามีการลักไก่ลดมาตรฐานอะไรบางอย่างเพื่อเร่งทำยอดกันแน่นะ เรามาค่อยๆแกะรอยจากเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดของวันนั้นกันเลยดีกว่าครับ เหตุการณ์นี้เปรียบเสมือนกับการล่มสลายของตำนานเลยก็ว่าได้ นั่นคือชะตากรรมของเจ้าจรวด Long March B3 หรือที่คนจีนเขาเรียกกันครับว่าชางเจิ้ง 3B ในช่วงเช้ามืดเวลาประมาณ 5:55 นาทีครับจรวดลำนี้เนี่ยได้ทะยานจากศูนย์ปล่อยดาวเทียมซีซางเจ้าจรวดรุ่นนี้นะครับไม่ใช่จรวดไก่กานะครับแต่ได้ฉายาว่าจรวดทองคำเพราะถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่แบกรับภารกิจสำคัญมานักต่อนักไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางเป๋ยโตที่เราใช้กันอยู่หรือภารกิจไปดวงจันทร์ฉางเอ๋อแม้แต่ดาวเทียมพาณิชย์ของต่างชาติเขาก็ไว้ใจเจ้ารุ่นนี้แหละครับแต่วันนี้เนี่ยทองคำที่เคยส่องประกายกลับกลายเป็นแค่เศษเหล็กที่ร่วงหล่นลงมาและที่น่าเสียดายมากๆเลยก็คือสิ่งที่มันแบกขึ้นไปด้วยครับนั่นคือดาวเทียมซือยันซานายซึ่งทางรัฐบาลจีนเขาก็ระบุหน้าฉากนะครับว่าเป็นดาวเทียมทดลองทางเทคนิคแหมแต่ท่านผู้ชมครับคำว่าทดลองในวงการนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เขารู้กันดีครับว่ามันมักจะเป็นรหัสลับที่สื่อถึงเทคโนโลยีทางทหารหรืออะไรที่ไม่อยากให้ใครรู้นั่นแหละครับความเสียหายครั้งนี้ถ้าคิดเป็นเงินหยวนก็หลายพันล้านหรือตีเป็นเงินไทยก็ต้องบอกเลยครับว่าเงินภาษีประชาชนหลายหมื่นล้านบาทมลายหายไปในพริบตา โดยไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆกลับมาแล้วจุดผิดพลาดอยู่ตรงไหนกันล่ะจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับเขาบอกว่าท่อนที่1กับท่อนที่2นั้นก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ตัวปัญหาเลยก็คือท่อนที่3ที่มันดันมางองแงเอาตอนเวลาสำคัญซะอย่างนั้นแหละถ้าเราครับลองสวมวิญญาณนักประวัติศาสตร์ลองย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ของไอ้เจ้า Long March 3B นี่นะครับเราจะได้เห็นลูปนรกที่น่าขนลุกเลยครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวมาครั้งแรกในปี 1996 หรือว่าพ.ศ. 2539 จรวดรุ่นนี้ก็เปิดตัวด้วยโศกนาฏกรรมแล้วครั้งนั้นครับบินขึ้นไปได้แค่ 22 วินาทีระบบควบคุมก็รวนจรวดพุ่งไปชนเนินเขาสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินมหาศาลกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนวงการอวกาศจีนมาตลอดตัดภาพมาที่ปี 2009 การส่งดาวเทียมพลภาดีของอินโดนีเซียก็ไปไม่ถึงดวงดาวเพราะว่าแรงขับท่อนที่ 3 ไม่พอต่อมาในปี 2020 ปัญหาเดิมก็กลับมาอีกครั้งกับดาวเทียมพลภา N1 จนตกกระแทกพื้นและล่าสุดปี 2026 ปัญหาก็ยังวนเวียนอยู่ที่เจ้าท่อนที่ 3 เหมือนเดิมเป๊ะๆราวกับประวัติศาสตร์ที่มันฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันน่าคิดไหมล่ะครับว่าเทคโนโลยีที่พัฒนามาหลายสิบปีทำไมถึงยังแก้ปมเดิมๆนี้ไม่ตกสักทีท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมหวยต้องมาออกที่ท่อนที่ 3 ตลอดมันมีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความท้าทายทางวิศวกรรมที่สุดขั้วมากๆเลยครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจรวดท่อนที่ 3 ของเจ้าลองมาร์สเนี่ยหัวใจหลักเลยมันก็คือเครื่องยนต์รุ่น YF75 จำนวน 2 เครื่องซึ่งเจ้าเครื่องนี้น่ะมันเปรียบเสมือนกับสัตว์ร้ายที่กินของเย็นจัดเป็นอาหารครับมันใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเหลวและออกซิเจนเหลวลองจินตนาการดูนะครับไฮโดรเจนน่ะต้องเก็บในที่อุณหภูมิติดลบถึง 253 องศาเซลเซียสส่วนออกซิเจนเหรอก็ล่อเข้าไปถึงลบ 183 องศาเซลเซียสแล้วการจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานและจุดระเบิดได้อย่างนิ่งสนิทในสภาพแวดล้อมที่เย็นเยือกขนาดนี้ในอดีตเขาถือกันว่าเป็นอัญมณียอดมงกุฎของเทคโนโลยีอวกาศเลยทีเดียวครับแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยอัญมณีเม็ดนั้นน่ะก็เริ่มจะมีรอยร้าวซะแล้วเพราะว่าเทคโนโลยีของเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาตั้งแต่ปลายยุค 80 นู่นเลยครับตลอด 30 ปีที่ผ่านมามันก็ทำงานได้ดีแหละครับแต่ว่าในมุมนึงเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่คือถ้าทุกอย่างเป๊ะมันก็รอดแต่ถ้ามีความหย่อนยานเกิดขึ้นแม้แต่ปลายก้อยหายนะก็มาเยือนทันทีนี่สะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่น่ากลัวว่าหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนอวกาศของจีนยังแก้โจทย์ในเรื่องของความเสถียรได้ไม่เด็ดขาดครับแล้วทำไมในช่วงทศวรรษทองปี 2010 ถึงปี 2020 ถึงไม่ค่อยมีปัญหาล่ะคำตอบมันอยู่ที่ความประณีตแบบมนุษย์ครับสมัยนั้นรอยเชื่อมทุกจุดจะต้องถูกจ้องมองแล้วก็ตรวจสอบโดยช่างเทคนิคระดับเซียนถึง 3 คนและข้อมูลทุกอย่างต้องผ่านตาผู้เชี่ยวชาญอีก 5 คนเรียกว่าตรวจกันจนตาแฉะด้วยความเข้มงวดแบบนี้แหละครับถึงสามารถคุมคุณภาพอยู่แต่พอตัดภาพมาในปี 2026 สถานการณ์มันพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือไปแล้วครับ การที่พวกเขาโดนคว่ำบาตรหนักๆจากทางสหรัฐนั้นทำให้เครื่องไม้เครื่องมือทดสอบความแม่นยำสูง หรือว่าพวกเครื่องจักรเกรดเทพๆมันเริ่มขาดแคลนแล้วพอต้องใช้อุปกรณ์ที่ผลิตเองในประเทศมาทดแทน แม้จะมีความคลาดเคลื่อนเพียงแค่ 0.01 มิลลิเมตรซึ่งเล็กกว่าเส้นผมเราอีกนะครับ แต่นั่นน่ะมันก็มากพอแล้วที่จะกลายเป็นเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างคำว่าภารกิจสำเร็จกับระเบิดกลางอากาศได้เลยนะครับ แถมปัญหายังลามไปถึงเรื่องของคนอีกด้วย ตอนนี้ครับวงการจรวดจีนกำลังเจอเข้ากับภาวะสมองไหลอย่างรุนแรง วิศวกรยุคเก่าที่ถูกฝึกมาแบบเข้มข้นสไตล์โซเวียต ซึ่งรู้ลึกรู้จริงทุกซอกทุกมุมของเครื่องยนต์พวกนี้เนี่ยเขาก็พากันเกษียณหรือไม่ก็ล้มหายตายจากไปตามกาลเวลาแหละครับ ส่วนคนรุ่นกลางๆอย่างวัย 30-40 ปีที่มีฝีมือ ก็ต่างโดนบริษัทจรวดเอกชนที่เงินหนากว่าดึงตัวไปหมดแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือโครงสร้างหน่วยงานรัฐที่เริ่มจะกลวงครับ จะเหลืออยู่ก็แค่พวกรุ่นใหม่ที่อาจจะยังมีชั่วโมงบินไม่สูงพอจะรับมือกับความซับซ้อนนี้ไหว แถมยังต้องแบกรับแรงกดดันจากตัวเลขผลประกอบการที่นายทุนกำหนดต้องเร่งงานแข่งกับ deadline จนแทบจะไม่มีเวลาหายใจ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับจรวดรุ่นใหม่ก็พากันสะดุดขาตัวเองล้มคว่ำแบบไม่เป็นท่าเลยทีเดียว ยังไม่จบเท่านั้นครับท่านผู้ชมในวันเดียวกันนั่นเองครับวันที่ 17 มกราคม ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตอกย้ำนะครับว่าบางครั้งความเร่งรีบแบบทุนนิยม ก็อาจจะเป็นศัตรูตัวฉกาจของคุณภาพ เราขยับไปดูที่ศูนย์ปล่อยดาวเทียมชิ่วฉวนกันบ้างครับ เวลาประมาณเที่ยงนิดๆจรวดเซเรนทูซึ่งเป็นจรวดเชื้อเพลิงแข็งได้ทะยานขึ้นฟ้าท่ามกลางท้องฟ้าที่แจ่มใสทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยจรวดพุ่งไปด้วยความเร็วสูงแต่แล้วในวินาทีที่ 52 จังหวะที่ทุกอย่างจะนิ่งจู่ๆจรวดความยาวหลายสิบเมตรลำนี้ก็เริ่มออกอาการบินส่ายเป็นงู หรือบินเป็นรูปตัว S ครับก่อนที่จะหมุนควงสว่านจนควบคุมไม่ได้ภายในเวลาแค่กริบตาเดียวแหละไม่ถึง2วินาที แรงลมมหาศาลก็ได้ฉีกกระชากเจ้าตัวจรวดแตกออกเป็นเสี่ยงกลางอากาศจบภารกิจไปอีกลำในวันเดียวกันครับเจ้าจรวดลำนี้ครับครั้งหนึ่งเคยถูกอวยยศอย่างใหญ่เลยนะครับว่าเป็นจรวดเอกชนที่แข็งแรงที่สุดในแดนมังกรแบกรับความหวังไว้เต็มบ่าว่าจะนำพาดาวเทียมขึ้นไปประดับฟ้าแต่ในความเป็นจริงอย่าว่าแต่ออกไปท้องอวกาศเลยครับแม้แต่ชั้นบรรยากาศโลกก็ยังแหวกออกไปไม่ได้สุดท้ายกลายสภาพเป็นเพียงแค่ฝุ่นผงเป็นซากอลูมิเนียมไหม้ที่โรยปลายลงมาคืนสู่สามัญกลางทะเลทรายอันเวิงว้างว่างเปล่าสิ่งที่น่าเจ็บใจและชวนให้ตั้งข้อสังเกตที่สุดเลยก็คือความล้มเหลวครั้งนี้เนี่ยมันดันมาเกิดที่ท่อนแรกครับซึ่งในทางวิศวกรรมแล้วท่อนนี้เปรียบเสมือนกับด่านแรกที่เทคโนโลยีควรจะนิ่งที่สุดเสถียรที่สุดและทนทานที่สุดโดยเฉพาะกับจรวดเชื้อเพลิงแข็งที่โครงสร้างไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมันควรจะเป็นงานหมูหมูพื้นฐานแน่นๆแต่กลับจบลงด้วยการระเบิดตูมตามครั้งมโหฬารบริษัทเจ้าของผลงานนี้คือชิงเหอไดนามิกที่เปรียบเสมือนกับม้ายูนิคอร์นตัวท็อปของวงการอวกาศเอกชนจีนเป็นความคาดหวังของหมู่บ้านที่ใครๆก็จับตามองครับไอ้เจ้า Ceres-2 รุ่นนี้ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากรุ่นแรกโดยตั้งใจจะให้มันอึดขึ้นถึกขึ้นแบกน้ำหนักได้ถึง 1.6 ตัน แถมยังพกพาดาวเทียมไปทีเดียว 6 ดวง โดยชูจุดขายความสะดวกสบาย แบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ คือเป็นจรวดเชื้อเพลิงแข็ง อยากยิงเมื่อไหร่ก็ยิงได้เลยนะ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา เติมน้ำมันล่วงหน้านานๆ เหมือนจรวดรุ่นเก่า เหมาะมากครับสำหรับภารกิจด่วนจีของกองทัพ หรือว่าการส่งอินเทอร์เน็ตดาวเทียม ราคาประหยัด แต่ท่านผู้ชมครับบางครั้งครับความทะเยอทะยานที่มันมากเกินไปก็เปรียบเสมือนกับเส้นเชือกที่กลับมารัดคอตัวเองบริษัทวาดฝันไว้อย่างสวยหรู ทั้งจะไปยิงจรวดกลางทะเล จะทำจรวดที่ใช้ซ้ำได้เหมือนกับของอีลอน มัสก์และเป้าหมายสำคัญที่สุดเลยก็คือการเข้าตลาดหุ้น IPO ในปี 2025 ไอ้เจ้าแรงกดดันจากตัวเลขในตลาดหุ้นนี่แหละครับ มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังลาหักลงไปทำไมจรวดถึงระเบิดตั้งแต่ก้าวแรก คนในวงการเขามองตาก็รู้ใจกันแล้วล่ะครับว่านี่แหละมันคืออาการของงานเผาชัดๆด้วย ความที่อยากจะแย่งชิ้นเค้กส่วนแบ่งการตลาด อยากจะเอาใจนักลงทุนกระเป๋าหนักจนต้องหั่นเวลาพัฒนาลงอย่างน่าเกลียด และเผลอๆเนี่ยอาจจะมีการลักไก่ข้ามขั้นตอนการทดสอบบางอย่างไป เสียงกระซิบจากนายทุนที่ว่าบินให้เร็วกว่านี้ได้ไหมถ้าช้าน่ะเดี๋ยวตกขบวนไฟรวบระดมทุนนะ หรือคำสั่งที่มาจากเบื้องบนครับบีบลงมาว่าต้องยิงโชว์ก่อนตรุษจีนนะ มันจะได้มีผลงานไปอวดผู้ถือหุ้น ผลลัพธ์ของความเร่งรีบก็คือ ระเบิดลูกใหญ่ที่เห็นนี่แหละครับ การที่มันพังที่ท่อนแรกนะครับสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่น่ากลัวกว่าแค่เรื่องของจรวดตกแล้วครับ มันบ่งบอกถึงคุณภาพอุตสาหกรรมขั้นพื้นฐานที่กำลังสั่นคลอน อาจจะเป็นรูน็อตที่คลาดเคลื่อน หัวฉีดที่โดนกัดกร่อนหรือว่าระบบควบคุมที่รวนสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือความบกพร่องของกระบวนการผลิตล้วนๆที่เกิดจากการเร่งรีบจนลืมความประณีต แล้วพอเกิดเรื่องปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะได้ยินเสียงข้อแก้ตัวสุดคลาสสิกลอยมาตามทางลมทันที นั่นก็คืออ๋อมันเป็นเพราะว่าเราขาดแคลนชิปไงล่ะ หรืออเมริกาคว่ำบาตรเรา แถมยังมีเรื่องตลกเกี่ยวกับแผนการส่งดาวเทียม 200,000 ดวงที่ฟังดูโอเวอร์เกินจริงไปหน่อยนะครับ แต่เราอ่ะก็ต้องตั้งสติแล้วถามกลับไปตรงๆครับว่าจรวด2ลำที่มันระเบิดไปเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับชิป ความจริงก็คือจรวดนะครับมันไม่ได้ต้องการชิป 5 นาโนเมตรที่ล้ำสมัยขนาดนั้นหรอกครับ แต่ทุกครั้งที่มันล้มเหลวโลกออนไลน์ในจีนน่ะจะรีบชี้เป้าไปที่การคว่ำบาตรของอเมริกาทันที ซึ่งในมุมมองของผู้สังเกตการณ์อย่างเราอ่ะนี่มันคือเทคนิคการหาแพะรับบาปชั้นดี เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นจากความผิดพลาดในการบริหารจัดการของตัวเองชัดๆเลยครับ สุดท้ายนิ้วทุกนิ้วก็จะชี้ไปที่อเมริกาว่าเป็นต้นเหตุ แต่ท่านผู้ชมครับ ถ้าเรามองในมุมมองของผู้สังเกตการณ์ที่ถอยออกมาดูภาพกว้างความจริงมันเป็นตลกร้ายยิ่งกว่านั้นครับ ลองคิดเล่นๆดูนะครับ ต่อให้พรุ่งนี้สหรัฐใจดี ยกเลิกการแบนทั้งหมด แล้วประเคนการ์ดจอตัวท็อปอย่าง NVIDIA หรือว่าส่งชิปขั้นเทพของ Qualcomm ใส่พานทองมาให้จีนใช้ฟรีๆไม่แน่นะครับจรวดลำนั้นเองก็อาจจะยังระเบิดอยู่ดีก็เป็นไปได้นะทำไมเหรอ ก็เพราะว่าชิปอัจฉริยะเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของความซื่อสัตย์ในการผลิต หรือว่าซ่อมแซมการบริหารจัดการที่หละหลวมได้นะสิครับ ความล้มเหลวของไอ้เจ้า Long March 3B เนี่ยสาเหตุเองมันก็มาจากเรื่องพื้นฐานทางกลไกล้วนๆ อย่างเช่นใบพัดปั๊มไฮโดรเจนเหลวมีปัญหาหรือว่า ซีลยางกันรั่วที่เสื่อมสภาพ ซึ่งถ้าซีลยางมันเปื่อยหรือว่ารอยเชื่อมทำมาไม่ดี จนปั๊มมันรั่วจรวดก็จะระเบิดครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าชิปจะประมวลผลได้เร็วแค่ไหนเลย การพยายามจะเบี่ยงประเด็นไปเรื่องของชิปจึงกลายเป็นสุดยอดเทคนิคการประชาสัมพันธ์ชั้นเซียนครับ เพราะมันสามารถเปลี่ยนหายนะภายในที่เกิดจากสนิมเนื้อในอย่างการคอร์รัปชันภาวะสมองไหลหรือว่าความโลภที่อยากจะได้กำไรเร็วให้กลายร่างเป็นโศกนาฏกรรมจากภายนอกทันที จากผู้ร้ายที่ทำงานพลาดกลายเป็นฮีโร่ผู้ถูกกลั่นแกล้งฟังดูแล้วน่าเห็นใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ แต่ทว่าวิธีคิดแบบนี้นะครับ มันก็อันตรายยิ่งกว่าการไม่มีชิปให้ใช้เสียอีก เพราะมันคือการใช้ข้ออ้างสวยหรูมาปิดบังแผลเน่าเฟะที่อยู่ข้างในไม่ให้ได้รับการรักษานั่นเองครับ และท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ากลยุทธ์การเล่นใหญ่แบบนี้ มันกำลังเกิดขึ้นกับยุทธศาสตร์ดาวเทียมของจีนเหมือนกัน ช่วงนี้ถ้าใครตามข่าวแวดวงการลงทุนอาจจะเห็นตัวเลข 200,000 ผ่านตาบ่อยๆครับ นี่คือจำนวนดาวเทียมวงโคจรต่ำที่จีนเนี่ยไปยื่นเรื่องจองคิวไว้กับสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ITU ฟังดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากเลยใช่ไหมครับราวกับว่าจีนเนี่ยกำลังจะเอาดาวเทียมไปห่มโลกแข่งกับชาติตะวันตก แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในความยิ่งใหญ่นั้นน่ะมันมีความจริงที่ชวนให้หัวเราะอยู่ครับ เพราะว่าการที่จะไปยื่นใบสมัครจองคิวเนี่ยนะครับ มันฟรีครับ ใครไปยื่นก็ได้ อย่างประเทศรวันดาประเทศเล็กๆในแอฟริกาก็เคยไปยื่นตั้ง 300,000 ดวง แล้วรวันดาน่ะเป็นมหาอำนาจอวกาศหรือเปล่าล่ะครับ ก็ไม่ได้เป็นเลยครับ เพราะความท้าทายของจริงอ่ะมันไม่ได้ใช่ตอนที่แบบว่าเราไปยื่นเอกสารนะครับ แต่มันอยู่ที่กฎเหล็กของ ITU ครับ ที่ระบุว่าคุณน่ะต้องปล่อยดาวเทียมดวงแรกภายใน 7 ปี และต้องปล่อยให้ครบตามจำนวนที่โม้เอาไว้ได้ภายใน 14 ปี ไม่งั้นแล้วเราก็คุณจะโดนยึดใบอนุญาตคืนไปนะ งั้นเราลองมาคิดคำนวณกันแบบง่ายๆสไตล์ชาวบ้านกันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าดาวเทียม 200,000 ดวงขึ้นไปบนฟ้าทันทีในเวลา 14 ปี แปลว่าจีนน่ะพวกเขาเองจะต้องยิงดาวเทียมให้ได้ปีละ 14,000 ดวง สมมุตินะครับว่าจรวดลำหนึ่งเก่งมากๆ แบกได้ทีละ 60 ดวง จีนจะต้องยิงจรวดปีละ 230 เที่ยว หรือเกือบวันเว้นวัน แต่ความเป็นจริงคืออะไรครับ ในปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จีนเขายิงไปแค่ 60 กว่าครั้งเอง แถมในจำนวนนั้นนะครับยังได้รวมเอาที่ระเบิดตูมตามแบบคามือเมื่อวันที่ 17 มกราคมเข้าไปด้วยแล้วนะครับ ต่อให้ระดมสรรพกำลังทั้งภาครัฐและเอกชนมาช่วยกันยิง ก็ยังห่างไกลจากเป้าหมายชนิดที่เรียกได้ว่าไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตาทางยุทธศาสตร์ แล้วคำถามก็คือทำไมต้องตั้งเป้าที่เป็นไปไม่ได้ขนาดนี้ ให้ตัวเองได้ดูลำบากคำตอบมันเรียบง่ายแต่เจ็บแสบครับเพราะว่านี่น่ะมันคือเกมการเงิน ในขณะที่วิศวกรอาจจะน้ำตาตกในครับเวลาเห็นจรวดอย่างลองมัสหรือว่าเซสระเบิด แต่ว่านายทุนผู้อยู่เบื้องหลังฉากนั้นอาจจะกำลังแอบยิ้มที่มุมปากจิบไวน์สบายใจเพราะตาบาปที่ story เรื่องดาวเทียม 200,000 ล้านดวงยังขายฝันได้ และเป้าหมายที่จะล้มสตาร์ลิงก์ยังถูกป่าวประกาศออกไป ราคาหุ้นมันก็ยังมีแรงปั่นให้พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับเราลองมาดูตรรกะของเขากันบ้างนะครับมันเป็น pattern เลยครับเริ่มจากอ้างว่านี่เนี่ยมันคือโครงการแห่งชาติเพื่อความมั่นคงบริษัทต่างๆก็จะรีบวิ่งไปจองคลื่นความถี่จองที่ดินเพื่อขอเงินอุดหนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นมาก่อนส่วนจรวดที่จะยิงขึ้นไปไหมเอาไว้ที่หลังนะครับแม้จะยิงแค่ดาวเทียมทดสอบแล้วระเบิดเหมือนลำนี้ก็ยังสามารถเขียนข่าว PR ได้ว่ามันเป็นความสำเร็จก้าวสำคัญเพื่อล่อแมงเม่ารายย่อยให้บินเข้ากองไฟในเกมนี้จรวดจะบินได้จริงหรือไม่มันไม่สำคัญเท่ากับว่าสไลด์ใน PowerPoint สวยแค่ไหนงานแถลงข่าวจัดได้ใหญ่โตไหมและสามารถหลอกนักลงทุนที่มีเงินถุงเงินถังแต่ไม่มีความรู้ด้านเทคนิคได้หรือเปล่าคือผมเองก็แอบคิดนะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าเอาทุนที่มา PR ในช่อง YouTube ของไทยหลายๆช่องนี่นะครับชวนคนไทยไปลงทุนหุ้นในจีนเนี่ยเอาไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ก่อนดีไหมครับคือทำให้มันดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวคนเขาจะอยากไปลงทุนเองนั่นแหละไม่ต้องมาโปรโมทอะไรขนาดนี้นะเพราะว่ายิ่งโปรโมทมันยิ่งดูแม่งๆเพราะถ้าเรารับข้ามฝั่งไปดูมวยคู่เอกอย่าง SpaceX ของอีลอน มัสก์เนี่ยครับรายนั้นน่ะเขาทำงานภายใต้สภาวะหลังชนฝาครับเขาถูกบีบด้วยความจำเป็นปากกัดตีนถีบที่จะต้องหาเงินจากค่าสมาชิกอินเทอร์เน็ตรายเดือนมาเลี้ยงบริษัทครับดังนั้นน่ะโจทย์ของพวกเขาอ่ะคือจรวดต้องต้นทุนต่ำที่สุดและต้องเสถียรที่สุดธุรกิจถึงจะอยู่รอดได้และผู้ถือหุ้นน่ะก็จะอยู่รอดได้ด้วยแต่พอหันกลับมาที่โครงการดาวเทียมที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่กติกามันดันไปคนละม้วนเลยครับโครงการนี้เขาขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงที่เรียกว่าเงินอุดหนุนและการปั่นกระแสหุ้นจรวดจะระเบิดคาฐานหรือว่าจะพุ่งขึ้นฟ้าเนี่ยครับถามจริงๆครับว่าใครสนใจคนในระบบราชการน่ะก็แค่อยากจะได้ผลงานเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนนอกระบบที่เป็นนายทุนก็แค่อยากจะตีหัวเข้าบ้านถอนทุนคืนส่วนคนที่รับเคราะห์กรรมจริงๆเลยก็คือบรรดานักลงทุนรายย่อยหรือแมงเม่าที่ดันไปหลงเชื่อในนิทานเรื่องการพังงาดของมังกรจีนที่ถูกวาดฝันเอาไว้อย่างสวยหรูและที่พวกเขานะครับกล้าตั้งเป้าหมายแบบหลุดโลกที่เป็นไปไม่ได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าพวกเขามีไม้ตายก้นหีบเตรียมไว้อยู่แล้วคือถ้ามันล้มเหลวเมื่อไหร่ก็แค่ชี้นิ้วไปที่อเมริกาจบข่าวครับจรวดไม่ได้ขึ้นเหรอไม่ใช่เพราะว่าเราทำรายงานเท็จนะแต่เป็นเพราะว่าอเมริกากลั่นแกล้งเราต่างหากล่ะดังนั้นนะครับเรื่องที่น่าอายที่สุดของโศกนาฏกรรมวันที่ 17 มกราคมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความผิดพลาดทางเทคนิคหรอกครับแต่มันคือการที่เหตุการณ์นี้ได้กระชากหน้ากากคำโกหกคำโตในเรื่องของชิปขาดแคลนให้มันหลุดร่วงลงมาต่อหน้าต่อตาชาวโลกทำให้เห็นกันชัดๆเลยครับว่าปัญหาจริงๆมันไม่ใช่ชิปนะแต่เป็นเสาเข็มของรากฐานอุตสาหกรรมอวกาศต่างหากล่ะที่มันกำลังค่อยๆผุพังลงไปและเพื่อเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่มันชัดเจนขึ้นผมขออนุญาตครับพาท่านผู้ชมนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปดูอะไรบางอย่างที่มันเองก็สะท้อนจิตวิญญาณของผู้คนได้ดียิ่งกว่าสถิติทางตัวเลขครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าหลังจากความล้มเหลวครั้งใหญ่ครั้งแรกของจรวด Long March 3B ในปี 1996 หรือว่าพศ 2539 นะครับ มันก็ได้มีเรื่องเล่าระดับตำนานเลยนะครับ เกิดขึ้นที่เมืองซีซางสองเรื่องเรื่องแรกเลยคือ มีวิศวกรอาวุโสท่านหนึ่งเดินเข้าเมืองไปซื้อไก่ที่ตลาด แต่เชื่อไหมครับว่าแม่ค้าขายไก่พอรู้ว่าเป็นคนจากฐานปล่อยจรวดนางเนี่ยคว้าไก่กลับทันทีเลยครับ แล้วก็ตะคอกใส่หน้าวิศวกรท่านนั้นว่า พวกคุณน่ะผลาญเงินภาษีไปตั้งเท่าไหร่กะอีแค่ดาวเทียมลูกเท่าแตงโม ยังยิงไม่ขึ้นทำเอาคนจีนขายหน้าไปทั่วโลก ยังมีหน้าจะมากินไก่ฉันอีกเหรอ เรื่องที่สองนะครับวิศวกรอีกคนหนึ่งไปซื้อตั๋วรถไฟตู้นอนเพื่อที่จะกลับเมืองจริงพนักงานขายตั๋วโยนบัตรประชาชนคืนใส่หน้าเลยครับแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าคนอย่างพวกคุณไม่มีความอายเลยนะครับคิดว่าตัวเองคู่ควรจะได้นอนสบายๆบนตู้นอนนี้ด้วยเหรอครับท่านผู้ชมครับแม้ว่าในสมัยนั้นเนี่ยคนจีนจะยังยากจนและอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของเทคนิคซับซ้อนแต่พวกเขามีสิ่งที่เรียกว่าความละอายแก่ใจ และมีความมุ่งมั่นแรงกล้าที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดหัวหน้าผู้ออกแบบในตอนนั้นซึ่งก็คืออดีตของท่านหลงเหลอฮาวถึงกับก้มหน้าก้มตาด้วยความอับอายหลังจากจรวดระเบิดและมีเรื่องเล่านะครับว่าความเครียดเนี่ยทำให้ผมของเขาเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวโพลนไปในชั่วข้ามคืนหลังจากนั้นเพียงแค่ครึ่งปีมีคนกว่า500ชีวิตถูกลงโทษไล่ตั้งแต่คนเฝ้าโกดังไปจนถึงหัวหน้าวิศวกรคือว่าใครผิดก็ต้องรับผิดไปนั่นแหละครับมันคือมาตรฐานของคนยุคนั้นเลยแต่ถ้าเราลองตัดภาพมาในยุคปัจจุบันนี้สิครับปี 2026 จรวดระเบิด2ครั้งในวันเดียวแต่เรากลับไม่เห็นหัวหน้าทีมออกแบบคนไหนออกมาโค้งคำนับขอโทษประชาชนไม่มีการแสดงความรับผิดชอบด้วยจิตวิญญาณแบบปี 1996 สิ่งที่เราเห็นนั้นกลับเป็นความเงียบในโลกความเป็นจริงแต่เสียงดังในโลกโซเชียลแฮชแท็กที่พูดถึงเรื่องนี้บนเหวยปอถูกลบหายไปกับตาแม้แต่ในโตเองครับที่ผมเนี่ยเล่นอยู่เป็นประจำเลยนะครับก็ยังไม่มีเลยครับแบบหายากมากมันทำเอาบัญชีผู้ใช้ที่แบบว่าวิจารณ์เรื่องนี้เนี่ยถูกแบนคอมเมนต์เองก็ปลิวว่อนไปเลยครับคือเขาเก่งจริงๆนะครับในเรื่องการควบคุมโลกโซเชียลเนี่ยและสิ่งที่เข้ามาแทนที่เลยก็คืออะไรรู้ไหมครับคอมเมนต์จาก IO หรือปฏิบัติการข่าวสารต่างก็จะมาโพสต์ข้อความ pattern เดียวกันเป๊ะๆเลยครับว่าไม่เป็นไรนะความล้มเหลวอ่ะมันเป็นมารดาแห่งความสำเร็จหรือเห็นประเทศกล้าทดสอบแบบนี้แล้วรู้สึกปลอดภัยจังประเทศไทยมันยังไม่มีอะไรเลยอะไรแบบนี้นะครับไม่เชื่อลองอ่านคอมเมนต์ดูนะเจอแน่นอนน่าคิดนะครับท่านผู้ชมมันน่าคิดจริงๆครับ30 ปีก่อนน่ะความล้มเหลวหมายถึงคุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะกินไก่มันคือบทเรียนที่โหดร้ายจริงครับแต่ว่าจริงใจแต่ถ้าว่า30 ปีต่อมาความล้มเหลวกลับได้รับการต้อนรับด้วยการเฉลิมฉลองแบบปลอมๆและความบันเทิงที่ถูกจัดฉากนี่คือทัศนคติที่เสแสร้งและด้านชาต่อความผิดพลาดและผมอยากจะบอกเลยครับว่าสิ่งนี้แหละครับอันตรายยิ่งกว่าน็อตหลวมหรือท่อรั่วเพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ความล้มเหลวทุกอย่างสามารถหาข้ออ้างสวยหรูมาแก้ตัวได้จรวดทุกลำหลังจากนี้เนี่ยคงมีชะตากรรมที่ต้องล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างแน่นอนแหละครับถ้าสำเร็จหน่อยก็จะ PR ออกมาแหละคือผมไม่ได้มีอคติอะไรกับประเทศจีนเลยนะครับในทางตรงกันข้ามเลยผมรักจีนแผ่นดินใหญ่ มากๆเลยครับท่านผู้ชม แต่ผมแค่ไม่ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์เท่านั้นเองครับ ผมชอบโลกเสรีที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่มีการปิดกั้นตราบใดก็ตามครับที่ความคิดเห็นนั้นนะมันไม่ไปทำร้ายใคร แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงโลกให้มันดีขึ้นได้เนี่ยผมว่ามันก็ควรที่จะแสดงความคิดเห็นกันออกมาได้นะครับ และที่สำคัญเลยครับ ข่าวสารก็เป็นสิ่งสำคัญครับ การปิดข่าวเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่จริงใจเท่าไหร่นะครับคิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองก็ขอสมปรารถนาครับขอท่านผู้ชมนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่รับชมคลิปของผมไปนานๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ